เพื่อหาแนวทางให้ความช่วยเหลือ
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง
ผู้ประกอบการ
มื้อนี้พบกับช่องเปานครป่าชาติ <laughs> มื้อนี้ตื่นแต่เช้านะครับพี่น้อง
นะครับ
มาเลี้ยงกบนะครับ
ส่งเสริมวิสาหกิจ
เฮ็ดบ่อกบน้อยๆนะครับ ไว้
สสว นี่นะครับ
หลังบ้านนะครับ ก็สิเอาน้ำเติมลงแล้วก็
ให้กู้ยืมเงิน ให้
เอาหัวอาหารนะครับ ให้มันกิน มันก็สิกินดีบ่พี่น้อง ลอง
กองทุนนะครับ
ลองฉีดไปเบิ่ง
ให้ดำเนินการเสร็จสิ้นภายในเดือนกรกฎาคม
สิกินดีบ่นะครับ เลี้ยงเอาลงประมาณ
นอกจากนั้นคณะรัฐมนตรี
300 โตนะครับ
ให้สถาบัน
300 โต
เฉพาะกิจที่หน้าลูกค้าผู้ประกอบการ SME
ไข่มันหลายบ่เฮ้ยแม่
คุณสมบัติตามมาตรการสนับสนุนภาย
แต่มันคือบ่มากินจุบจับจุบจับกันเนาะพี่น้อง
ซอฟต์โลนเนี่ยนะครับ ให้สามารถเข้าร่วมมาตรการให้ได้มากที่สุด เพื่อให้สภาพคล่องที่เหลืออยู่นี่
น้ำใหม่นะครับ เอาน้ำลงใหม่
ดำเนินการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการ SME
นะครับ วันนี้เลี้ยงกบนะครับ ได้
เชื่อกับสถาบันการ
กบนะครับ มาเลี้ยง 300 โต
ได้มีสินเชื่อในการ
นะครับ
ไปดำเนินการประกอบธุรกิจต่อนะครับ นอกจากนั้นที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
กำลังตาฮักนะพี่น้องครับ
สำนักงานคณะกรรมการนโยบาย
แต่ว่าคือกินบ่ดีปานใดแหม
การคลัง พิจารณาทบทวนกำหนดตัวชี้วัดเพื่อประเมินผลการดำเนินงาน และการกำ